ที่พูดเพราะเหี้ยอะไรมึงแหกตาดูราคาของในประเทศดิทุกอย่างน้ำมันของกินของใช้ค่าโดยสารทุกอย่างมันขึ้นหมดค่าน้ำค่าไฟไอ้แม่เย็ดค่าแรงไม่ขึ้นมั้งอะคนทั้งประเทศจะตายอยู่แล้วนะค่าครองชีพมันสูงเกินไปเออค่าใช้จ่ายในแต่ละวันอะมันสูงเกินไอสัตว์และประชาชนชั้นล่างอย่างพวกกูอะที่ไม่ค่อยมีอันจะแดกเนี่ยจะทำยังไงไม่เหมือนพวกมึงพวกมึงจะแดกเมื่อไหร่ก็ได้ไอสัตว์มึงแดกกันมาเยอะแล้วนี่เออช่วยเหลือประชาชนตาดำๆที่เขาลำบากจริงๆอ่ะมั่งเหอะเขารอกันนานแล้วพวกมึงทำคุยอะไรบ้างดีแต่ไร้สาระแถไปแถมาไอ้เหี้ยสักอย่างสักอย่างเอาให้มันชัดเจนสักอย่างไอ้เหี้ยไม่ใช่จับเรื่องนู้นมาโยงเรื่องนี้จับเรื่องนี้ไปโยงเรื่องนั้นจับเรื่องนั้นมาโยงเรื่องนี้ไอ้แม่เย็ดไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างคุยทุเรศไอ้เหี้ยแหกตาดูประชาชนตาดำๆข้างล่างมั่งนะไม่ใช่มามองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวไอ้หน้าหีช่วยมองข้างซ้ายข้างขวาข้างล่างข้างบนข้างหลังบ้างอย่าเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตนไอ้สัตว์